ครับแล้วก็เราไปเจ้าหญิง ตามในพาน
นี่ในพันอยู่นี่
ไปตามมา
วิ่งออกมา
เรียกมาแล้วครับ
แล้วหนูไม่ต้องชม
เนี่ยฉันให้แกไปถามเนี่ย ยากมากเลยอ่ะ
เฉยๆนะ
ได้
ได้
ทำไม no black no black
พอ
โอเค
ใส่หัวเสร็จก็บอก2 ล้าน
ขอตัว
ก่อนแล้วไม่เอาไปด้วย
ป้าต้องทำหน้าโรคจิตหน่อยดิ
หน้าดีมากเลย
โรคจิตอ่ะโรคจิตโรคจิต
ป้าเป็นหัวหน้าหนูไปหนูไม่เป็นโอ๊ยไม่เอาพูดเยอะ
แบบโรคจิตโรคจิตอ่ะทำหน้าโรคจิตเดี๋ยวแต่งหน้าแบบโรคจิตเลย
หน้าโรคจิต คนอื่นเป็นนี่แทน
มันไม่มีใครแล้วค่ะแล้วหมูนั่นแหละ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องใช้
แม่โอ้ยอยากเป็นลูกชิ้นบ้างไหมบ้าง
ไม่มีอะไรก็บอกมา
2 ล้านสนไหมเออ
ที่ค่อยแซงแล้วก็
ครับ
เขาพูด
พูดด้วยดิพี่หมูต้องพูดด้วย จริงๆอ่ะหนูไม่อยากเล่นบทนี้มัน
ด้านนี้
อะไรนะ
ให้มันหาหน้า
อ๋อ
มีอะไรให้รับใช้
อ๋อแล้วเดี๋ยวเรามากินหมดจริงเราก็ไม่เหลือกิน
โอเค
จริงเหรอ
ไปไหม2 ล้าน
โอเค
คุยกัน
คุยกันทางนู้น
เดี๋ยวพอเจอโยธินพอเคลี้ยงแหวนแล้วค่อยออกไป
หายไปบอกคนดู
โอเคโอเค
ลองค่ะป้าลอง
แต่พูดยังไง
บ้านกูใหญ่สู้สู้
ลองค่ะป้า
acting แก้เลย
มาแล้วเหรอ
อ๋อซื้อที่ฝรั่งเศสนะคะ
ตอนนี้คือ
ค่ะ
ทำงานกัน
สาวเขาคุยกัน
อะไรเลย
ได้เลยแต่
2 ล้าน
อันนี้มันต้องเกิดขึ้นก่อน
คือตอนที่ว่าที่พี่นกบอกว่าเออวังนี้สวยอะไรอย่างเงี้ย คือบท ยังไม่ต้องพูดพอว่าเออวังนี้สวยอะไรอย่างนี้แล้วก็พี่ซูก็ถัดขึ้นมาก่อนว่าเออมาคลินิกไปนู่นกัน ลงไปแนะนำแขก ไม่พูดเรื่องวิวเรื่องบรรยากาศนะ
ขออีกที
ขอเยอะเหรอคะ
เราไม่เคยขึ้นเลย
อันนี้คือ snow black ใช่ไหม
ขอสามคนอีกที
ไม่ต้องเป็นห่วง
เราเป็น เอากระเป๋าไป
เราสนุกไหมอะไรเงี้ยต่อทีแล้ว
เล่น นี่ไงไม่ก็คือ ถืออย่างเงี้ย คือถืออย่างเงี้ยค่ะคือเดินเดินตาม
ต่อทีเดียว
อารมณ์นั้นค่ะ
มันจะตีมัน
แล้วเราบ้าน
เธอก็หลั่นล้าไปฉันก็จะตามตี
ไม่มันไปสะดุดหินแล้วก็สลบ แล้วแบบแล้วพอเดินเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ยเอาพี่แม่งไม่ต้องทำอะไรเลยตาย
อาตอนนี้ก็ ให้สาวๆเราปล่อยให้
เอาบ้านเรา
เฮ้ยตายจริงด้วยดีไม่ต้องทำอะไร
หน้าเป็นอย่างเงี้ย มัน199ขนมตลอด
ไม่เดี๋ยวพอเขาทะเลาะอย่างนี้ผมว่าคุณหญิงครับครับ
ยัง ป้าผมทำอย่างนี้พี่โทษนะคะพี่โทษนะคะ
ก็พอคุณหญิงรักน้ำคุณหญิงว่า น้ำ
เราไปถึงที่เราแล้ว
จ้องตา
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ตาย ไม่ไงอลิสาต้องบอกว่าใจตายเองอ่ะ
ป้าก็ไล่ตามเขามาติดๆเลยนะเว้ยแบบ
วิ่งอ้อมไปด้านนี้ก็ได้แล้ว
แล้วเขาก็สะดุดขาตัวเองไปที่คุณหายไปอ่ะคุณบอกฉันว่าคุณหายไปข้างนอกอ่ะแล้วป้าก็ลากเขาออกไป
เป็นตัวเองเยอะๆ
ต่อไปฉากเราก็
โอ้ร้อง
แล้วก็
เออ
แล้วก็ลงไป
อ่า
แล้วแต่ละตอนนี้โยธิน เฮ้ยตายเอง
เฮ้ยไม่ทำอะไร
ตายเอง ตำแหน่งสำคัญคนดู
ไม่ก็พูดแล้วก็เดินลงเวที
เปิดไฟ
แล้วก็เดินลงไป
ป้า
ไม่ก็เดี๋ยวพอเดินกลับก็คือ
เป็นอาพี่แม็กก็ต้อง ยอมไม่ได้
ลูกชิ้นมันมีเกิน
ต่อไปฉากต่อไป
ลูกชิ้น10
อยู่นั่นนะคะ
ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ
พอลำ
มันมีกี่คนอ่ะ2 4 ใช่ 8 8 เหรอ
ตลกนะ
โอ้ยโอ้ย พูดเยอะเลยแล้วผันฟ้ากับ ไม่เกี่ยว
โอ้ยเป็นลูกชิ้นได้ยังไงอ่ะโอ้
ไม่ได้เป็นสโนไว้ละ
จะได้จำแม่นๆจังหวะการเข้ากัน
แล้วเธอก็เป็นตอนเนี้ย
มันโอ้ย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 
เดินเดินเดิน
พี่ต้นมีมาทำป่ะ งานเลี้ยงเนี่ย
ลองเดินมาใหม่ค่ะ
ขอเชิญทุกท่านติดตามชมได้
ป้าต้องทำใจ
ดูหัวหน้าลูกชิ้นดิ
เดี๋ยวทุกคนเนี่ยยังไงทุกคน
เออคือเดินแบบนี้แต่ว่า
แต่หนูจะเป็นแบบโอ้ยร้องให้จบนะโอ้ยโอ้ย
ก็คือต้องเต้นเป็นจังหวะ
เอาเท้าไหนก่อนเท้าไหนขวานะคะ
แล้วเวทียาวจัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าเดินธรรมดาเหรอ
โอ้ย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 แห่พอครึ่งหนึ่งพอแล้วมาเจอพี่วิวอุ้ยดำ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 
ไปก็
คุณหลอกฉันใช่ไหม
เมื่อกี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันดูฝรั่งไปไม่ชอบ
โอเค โอ้ย
ทำไม คุณวิรมยาไม่สนใจเราไม่เข้าใจ
ลากเข้าไปลากเข้าไปลากเข้าไปแล้ว
ทุกคนครับเดินมาเหมือนแบบมาล้อมพี่จิ๊บอะคือพี่จิ๊บจะหันหน้าออกให้เนี่ยมา เปิดมาแบบ
เรื่องวงกลม
เราจะเป็นแบบเซอร์เราจะเป็นแบบออวอแค่เนี้ยเป็นครึ่งหนึ่ง
แล้วตรงไหนคือเวที
เนี่ยค่ะ
ไม่เป็นไรหน้านู้นหน้าเวทีจ้ะ
ทางโน้น แล้วพี่ฟิว คือพี่ฟิวอ่ะพี่ฟิวอยู่อย่างนี้
จะผีได้แบบ
ผีไปแล้ว
สนุกดีอะ
แล้วแต่ เพราะอีชัวไม่ซีเรียส
ตัวเล็ก